สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในการนำบทเรียนมาแบ่งปัน ให้กับพี่น้อง ค่ะ ก็มีภาระใจที่จะทำบทเรียนเป็นชุดขึ้นมา พระคัมภีร์ทุกข้อความที่เอามาก็เป็น เพียงแค่พื้นฐานเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะ เอามาได้ทั้งหมด บทเรียนที่นำเสนอพี่น้องหรือนำมาแบ่งปันในช่วงนี้เป็นบทเรียนชุดผลของพระวิญญาณ ซึ่งอ้างอิงจากพระคัมภีร์คาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แบ่งปันไปแล้ว สี่ประการนะคะ ความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขและความอดกลั้นใจ และวันนี้เราก็จะเข้าสู่ บทที่ห้าหรือประการที่ห้าของผล ผลของพระวิญญาณ ที่ผ่านมาก็ทำบทเรียนไว้อยู่นะคะหลายชุดถ้ากรณีพี่น้องสนใจก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube ของคริสตจักรนะคะ Prakittikun Church Thai หรือว่าอยู่ไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Prakittikun ขีด ซี เอ จุด โอ อาร์ จี ค่ะพี่น้องก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนให้เราอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้มีโอกาสมาร่วมการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในพระคุณของพระองค์ที่ประทานพระวจนะให้กับเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงแสนดีเสมอขอบคุณพระองค์ในทุกๆสิ่งพระบิดาที่รัก และก็ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องวันนี้เราจะเข้าสู่บทที่ห้า ของผลผลของพระวิญญาณ จากคาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามทบทวนคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั่นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดี ความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนเก้าประการ และแบ่งปันไปแล้วสี่ประการวันนี้เราเข้าประการที่ห้านะคะ ความปราณี สำหรับบทที่ห้านี้ก็จะมีแค่ตอนเดียวนะคะความปราณีความปราณีนี้เราถ้าเราศึกษาอ่านไปก็จะ มีความหมายคล้ายคลึงคำว่าเมตตา ความเมตตากรุณาหรือว่าความ สงสารความเมตตากรุณาหรือความสงสารนะคะ วันนี้ก็ให้พี่น้องเจ็ดประการนะคะเจ็ดประการ ในประการที่หนึ่งนะคะพระเจ้าทรงเป็น ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความปราณี ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความปราณี จากเอเสเคียลบทที่ยี่สิบข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าถึงกระนั้นก็ดีในตาของเราก็ยังปราณีเขาและเราไม่ได้ทำลายเขาหรือกระทำให้เขาจบสิ้นลงในถิ่นทุรกันดารนั้น ถึงกระนั้นก็ดีในตาของเราก็ยังปราณีเขาและเราไม่ได้กระทำลายเขาหรือกระทำให้เขาจบสิ้นลงในถิ่นทุรกันดารนั้น ก็เป็นคำตรัสของพระเจ้าให้กับชนชาติอิสราเอลนะคะพี่น้อง ชนชาติอิสราเอลก็จะเป็นชนชาติที่พระคัมภีร์ที่พระเจ้าเรียกว่า ชอบกบฏหรือดื้อดึง ก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าก็ นำชนชาติอิสราเอล ไปอยู่ที่ถิ่น ทุรกันดารถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีนะคะ ถึงกระนั้นก็ดีเขาเองก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกสำนึกในความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ที่ทุกครั้งเวลาเจอความยากลำบากพระเจ้าเองก็ช่วยกู้ทุกครั้งนะคะในสถานการณ์เหตุการณ์ แต่พระเจ้าก็ตรัสด้วยความรักความเมตตาว่า ถึงเขาจะดื้อดึงเขาจะ ไม่เชื่อฟังก็ตาม พระเจ้าบอกว่าถึงกระนั้นก็ดีในตาของเราก็ยังมีความปราณี ในพระเนตรของพระเจ้าซึ่งเป็น พระเนตรที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา ให้กับเขาก็เช่นเดียวกับพวกเรานะคะ พระเจ้าเมตตากรุณาแก่พวกเราทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะ ดื้อดึงต่อพระองค์ แต่พระองค์ก็ ยังทรงไว้ซึ่งความ รักความปราณีความเมตตาและสงสารพวกเรานะคะพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ มีความปราณีพระองค์ทรงประทานผลพระวิญญาณนี้ให้กับเราทั้งหลายเพื่อเราทั้งหลายจะสัมผัสในความรักและความเมตตาความปราณีของพระองค์นะคะ ในประการที่สอง สำแดงออกโดยให้ความเมตตาต่อผู้อื่น ในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราควรกระทำ ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบสองบอกว่าและท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์ และท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น ค่ะเมื่อเรารู้นะคะพระวจนะของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าของเราก็เต็มไปด้วย ความรักความเมตตาความปราณี และก็ความสงสารสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเรามีวิญญาณแห่งความปราณีดังพระเจ้าของเราเราก็จะเป็นคริสเตียนที่ มีเมตตา และเอ็นดูต่อ กันและกันในพี่น้องเรานะคะและสำแดงออกโดยการให้อภัยโทษแก่กันและกัน ก็พระคัมภีร์บอกว่าเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่เราในพระเยซู ในพระเยซูคริสต์นะคะเราได้รับการอภัยโทษอย่างเต็มเปี่ยมเต็มล้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราเองควรจะมีท่าที ที่มีความเมตตาปราณีและอภัยโทษให้กับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่น้อง ค่ะมาถึงประการที่สาม สำแดงออกโดยการให้ความช่วยเหลือในยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่า ธรรมะที่บริสุทธิ์ที่ไร้ธรรมะที่บริสุทธิ์ ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้า และพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการ และการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกอีกครั้งหนึ่ง ธรรมะที่บริสุทธิ์ ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตัวให้พ้น จากราคีของโลก ความเมตตาปราณีจริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องอ่า หญิงม่ายลูกกำพร้านี่นะในพระคัมภีร์ในธรรมบัญญัติของพระเจ้าในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าเป็นบัญญัติจากพระเจ้าจริงๆ ให้ ดูแลหญิงม่ายและลูกกำพร้านะคะ ฉะนั้นพระคัมภีร์ในตอนนี้ก็อยากให้เราเข้าใจว่า บุคคลกลุ่มหนึ่งที่เราควรจะเอาใจใส่และมีเมตตาก็คือการอ่าคือ หญิงม่ายและลูกกำพร้านะคะพระคัมภีร์บอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ การที่เรามีพระธรรมของพระเจ้าประจำใจเรา ที่เป็นพระธรรมที่เป็นพระธรรมที่บริสุทธิ์ พระคัมภีร์บอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าก็และพระบิดานั้นก็คือการเยี่ยมเยียน ถ้าเราเป็นคนมีธรรมะนะคะประจำใจของเราเรามีพระเจ้าพระบิดาจิตใจเราก็ควรจะมีความเมตตาปราณีให้กับคนกลุ่มนี้คือการดูแลการเอาใจใส่ต่อหญิงม่ายหรือลูกกำพร้า เราอาจจะทำในหลายวิธีนะคะแต่ว่า เมื่อเรามาถึงมาถึงการ รับใช้ในคริสตจักรเราควรจะพิจารณาเอาใจใส่ในจุดนี้ด้วยนะคะพระคัมภีร์บอกว่า หญิงม่ายลูกกำพร้าที่มีความทุกข์ร้อนมีความทุกข์ร้อนจริงๆแต่ ทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามให้เราถือบัญญัติของพระเจ้าไว้ ถ้ามีโอกาสที่จะทำก็ให้เราทำตามพระวจนะของพระเจ้านะคะสำแดงความรักความเมตตาความปราณีของเรา ดังที่พระเจ้าของเรานะคะพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกเอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ เรามาถึงประการที่สี่ให้ความเมตตา แม้แต่ศัตรูในลูกาบทที่หกข้อสามสิบ ห้า แต่จงรักศัตรูของท่านทั้งหลาย และกระทำดีต่อเขาจงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืนอีกบำเหน็จของท่านทั้งหลายจึงมีบริบูรณ์และท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดเพราะว่าพระองค์ยังทรงโปรดแก่ คนอกตัญญู เพราะว่าพระองค์ยังทรงโปรดแก่คนอกตัญญูและคนชั่ว อีกครั้งหนึ่ง แต่จงรักศัตรูของท่านทั้งหลาย และทำดีต่อเขา จงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืนอีก บำเหน็จของท่านทั้งหลายจึงมีบริบูรณ์และท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดเพราะว่าพระองค์ยังทรงโปรดแก่ คนอกตัญญูและคนชั่ว มาถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องยาก เรื่องยากสำหรับเรานะคะ เพราะว่า มีคำสอนเหมือนกันว่าที่เราได้ รับฟังก็คือการแก้แค้น ตาต่อตาฟันต่อฟันแต่สำหรับ ธรรมะของพระเจ้าหรือใน สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรานะคะ บอกว่าจงรักศัตรูก็คือบุคคลที่ คือจริงๆแล้วคริสเตียนจะไม่มีศัตรูหรอกนะคะเราจะไม่มีศัตรูเราจะไม่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับใครแต่ถ้าคน นั้นๆคนอื่นๆจะมาตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรา ก็คือทำร้ายเราใส่ร้ายป้ายสีเราหรืออะไรก็ตามนะคะตรงกันข้ามกับชีวิตของเรา สิ่งที่พระเจ้าสอนเรานะคะก็ให้เรากระทำดีต่อเขา ให้กระทำดีต่อ ถ้าเราพระคัมภีร์บางตอนก็บอกว่าถ้าเราทำดีกับคนที่ทำดีกับเราเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรส่วนใหญ่เราก็จะทำเช่นนั้นใช่ไหมคะพี่น้อง ใครให้เราเราก็ให้ ใครทำดีกับเราเราก็ทำดีตอบแทนแต่สำหรับบางครั้งเราก็ไม่ได้ทำดีตอบแทนสำหรับ คนที่คิดว่าไม่ดีต่อเราแต่พระคัมภีร์ก็ตรงกันข้าม แล้วก็ต่อมาบอกว่าจงให้เขายืมโดยไม่หวัง อ่าไม่หวังที่จะได้คืนอีก ก็หมายความว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะ เวลาเราให้ใคร ยืมเงิน ฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะพี่น้อง ถ้ามีเรื่องเงินเรื่องทองการยืมเงินยืมทองกันเนี่ยนะเข้ามาในท่ามกลางพี่น้องหรือคริสตจักรนี้ก็จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นในความขัดแย้งหรือการเป็นศัตรูต่อกันและกันทางใจ จริงๆแล้ว พระคัมภีร์ก็ บอกเรานะคะก็ ลองไปพิจารณาแล้วถ้าเราทำได้ก็จะเป็นพระพรเนาะจงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืน ให้ยืมไปแต่ก็ <laughs> พี่น้องที่รัก บางทีเราให้คนยืมก็ง่าย แต่ว่าการที่จะได้คืนนั้นยาก ยากนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้กัน แต่พระคัมภีร์บอกจงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืน ก็ให้ยืมก็ยืมไปเลย ก็ถ้าจะหวังจะคืนน่ะ คงจะรอนาน รอไปนานๆปุ๊บ ก็อาจจะเกิดความ <laughs> คับแค้นใจ และก็บาดหมาง ยังไงก็ตามถือพระวจนะพระเจ้าเป็นหลักลองทำดูนะคะ บำเหน็จของท่านทั้งหลายจึงจะมีบริบูรณ์ และท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด เพราะว่าพระองค์ทรงโปรดแก่ คนอกตัญญูและคนชั่ว แม้แต่พระเจ้านะคะ คนที่อกตัญญูคนชั่ว คนที่ไม่ดีพระเจ้าก็ยังมีความปราณีและเมตตาเช่นเดียวกันนะคะ เอาข้อที่สี่นี้ก็เป็นข้อที่จะต้องฝึกกันทำดูนะคะ อาจจะยากแต่ว่าให้เราถือพระวจนะพระเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะคะ เรามาถึงประการที่ห้า ให้ความช่วยเหลือเมื่อเห็นพี่น้องขัดสนในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด แต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์ทรัพย์สมบัติในโลกนี้ และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำ ไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้า ดำรงอยู่ในผู้นั้นได้อย่างไรอย่างไรได้ ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้ ก็ความรักความเมตตาความปราณีนี่นะคะพี่น้องในกลุ่มของผลพระวิญญาณทั้งหมดแหละ ถ้าหากว่าเราเจอพี่น้องคนไหนขัดสน และเราเองเป็นผู้ที่มีมากมาย เอ่อมีคือไม่ถึงขั้นร่ำรวยเศรษฐีแต่ก็มี พออยู่พอกินแต่พระเจ้าก็อยากจะให้เรา มีจิตใจที่เมตตามีความสงสารช่วยเหลือพี่น้องที่ขัดสนนะคะถ้าเราเห็นพี่น้องใครขัดสน แต่เมื่อต้องการความช่วยเหลือถ้าเรายังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์คือไม่ให้ความช่วยเหลือ พระคัมภีร์ก็บอกว่า ความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นได้อย่างไรก็จะเอาเรื่องความรักมาเกี่ยวข้องความรักความเมตตาความปราณีความกรุณา นะคะพี่น้องฉะนั้นก็เป็นพระคัมภีร์ที่ให้เราเข้าใจถึง การสำแดงออกมาในชีวิตประจำวันของเรานะคะอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจิตใจดำไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้ ให้เป็นข้อคิดนะคะพี่น้อง อ่าทั้งพี่น้องด้วยข้าพเจ้าด้วยเลยนะคะให้เราเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามพระวจนะพระเจ้าเรามาถึงข้อที่หก ท่าทีฝ่ายวิญญาณของเราในโคโลสี บทที่สามข้อสิบสอง เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้ เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้ เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวม ใจเมตตาใจปราณีใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นานอีกครั้งหนึ่งเหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้เป็นพวก ที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรักจงสวมใจเมตตาใจปราณีใจถ่อมใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นานก็จะมีผลของพระวิญญาณ เหมือนกันแหละนะคะพี่น้อง พระคัมภีร์ข้อนี้สอนเรานะคะว่า เราในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พระเจ้าเลือกเรานะคะพี่น้อง เราบอกพระคัมภีร์บอกว่าเราไม่เลือกพระเจ้าแต่พระเจ้าเลือกเรา ให้เป็นพวกที่บริสุทธิ์ เป็นพวกที่ทรงรัก บริสุทธิ์ก็ว่าเราเป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อในพระเยซู และเมื่อพระเจ้าเลือกเราพระเจ้าก็สำแดง ให้เราทุกอย่างความเมตตาปราณีความรักเราทุกอย่าง และพระเจ้าบอกว่าเราเป็นพวกที่พระเจ้าทรงรัก เมื่อพระเจ้ารักเราเมื่อพระเจ้าเลือกเราสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทำก็คือจง คำว่าจงนี้ก็คือเป็นคำสั่งเลยนะคะพี่น้องจงสวมสวมกับเหมือนกับเราสวมเสื้อผ้าเอาใจเมตตาเอาใจปราณีเอาใจถ่อม และใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในผลของพระวิญญาณแหละพี่น้อง จงสวมหมายความว่า เอาใจเมตตาใจปราณีใจถ่อมใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นานสวมไว้ในชีวิตของเรา เราเป็นพวกที่บริสุทธิ์เราได้เป็นผู้ชอบธรรมได้เครื่องนุ่งห่มที่บริสุทธิ์สะอาด และพระเจ้าทรงรักเราฉะนั้นเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของเรานะคะเพื่อ สิ่งเหล่านี้จะเป็นผลของพระวิญญาณที่ทำงานในชีวิตของเราและให้เราสามารถเป็น คนของพระเจ้าให้สมพระคัมภีร์บอกว่าให้สมกับที่พระเจ้าทรงเลือกเราและเรียกเราให้เป็นพวกบริสุทธิ์และที่พระเจ้าทรงรักเรานะคะพี่น้อง เรามาถึงประการที่เจ็ด พระพรที่จะได้รับในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่เจ็ด บุคคลผู้มีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะรับพระกรุณาตอบเอเมน บุคคลผู้มีใจกรุณา ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาตอบ บุคคลผู้มีใจกรุณาก็คือมีใจเมตตา ต่อผู้อื่นมีความสงสารเป็นบุคคลที่มีความเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างพระคัมภีร์ ห้าหกข้อที่เราอ่านมานะคะ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรามีใจเมตตา มีใจกรุณาเราทำได้ในสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกเรา ผู้นั้นก็จะเป็นสุขแน่นอนพี่น้อง อะไรก็ตามที่เราทำ ตามพระวจนะพระเจ้าความสุขก็จะมาถึงเราแน่นอนแน่นอนจริงๆเมื่อเราสามารถทำตามพระวจนะพระเจ้าได้ ความสุขสันติสุข ผลของพระวิญญาณ ทุกอย่าง ก็จะเข้ามาในชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราสำแดงความเมตตากรุณา นอกจากว่าเราจะเป็นสุขคือพระเจ้าจะอวยพระพรเรา พระคัมภีร์บอกว่า เขาจะรับพระกรุณาตอบหมายความว่าอะไรที่เราทำออกไป ตามคำสั่งของพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาถึงเราหมดเลย เราสำแดงความเมตตาเราก็จะได้ความเมตตา เราสำแดง ความอดทนเราสำแดงใจปราณีใจถ่อมอ่อนสุภาพ เราก็จะได้สิ่งเหล่านั้นจากพระเจ้าทวีมากขึ้น ถ้าเราทำได้ก็แน่นอนพี่น้องถ้าเราทำได้ ทำได้ ก็จะทวีคูณแห่งความชอบธรรม ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเกิดผลมากขึ้นในชีวิตของเรานะคะพี่น้อง ฉะนั้น บทเรียนวันนี้ ผลของพระวิญญาณประการที่ห้า ความปราณีนะคะ ก็ขอให้เป็นบทเรียนที่จะ สอนใจเราสอนใจข้าพเจ้าด้วยและสอนใจพี่น้องให้เรารู้ว่านี่สิ่งที่พระเจ้าอยากบอกเราว่าถ้าเรามีผลพระวิญญาณก็จะสำแดงออกในลักษณะนี้นะคะ ทบทวนคืนอีกครั้งหนึ่ง อ่าหนึ่งพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความปราณี ความปราณีสำแดงออกโดยให้ความเมตตาต่อผู้อื่นสำแดงออกโดยการให้ความช่วยเหลือ แล้วให้ความเมตตาแม้แต่ศัตรูให้ความช่วยเหลือเมื่อเห็นพี่น้องขัดสน แล้วท่าทีฝ่ายวิญญาณของเรานะคะ ก็มีในประการที่หก ลักษณะท่าทีฝ่ายวิญญาณของเราและประการที่เจ็ดพระพรที่เราจะได้รับถ้าหากว่าเราสามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับบทเรียนบทที่ห้าก็มีตอนเดียวนะคะก็จะจบแค่นี้แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้พี่น้องได้เข้าใจถึงการดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะคะ แล้วอธิษฐานด้วยกันนะคะสาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำอันทรงฤทธิ์ที่พระเจ้าประทานขอพระเจ้าอวยพรพระคำที่ได้ศึกษาร่วมกันวันนี้ให้เป็นพระคำที่ ทรงฤทธิ์จริงๆแล้วให้ผลของพระวิญญาณสำแดงออกจากชีวิตของผู้ที่เชื่อข้าพงหลายทุกคน อธิษฐานทุกสิ่งนี้ก็ขอบคุณพระอีกครั้งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้องอ่าพบกันในตอนต่อไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ